เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะพาท่านผู้ชม ลงไป ที่ท่าเรือนะคะเพื่อจะไปกระชังปลานะคะแล้วก็ ไปที่ หาด ที่ Koh Yaoใหญ่ ถูกแล้วใหญ่นะลงเรือกัน ตอนนี้นะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราก็จะไปกระชังเนี่ยกระชังก็เดี๋ยวหาดต้นน่ะเนี่ย หาดตรงนี้เป็น ฝั่งนี้จะเป็น เกาะยาวใหญ่นะ
หาดแหลมขาวไหมคะ
ฮะ
หาดแหลมขาว
หาดแหลมขาวไม่รู้หาดอะไรจำชื่อไม่ได้เดี๋ยวค่อยถามคนเรือให้นะ เดี๋ยวค่อยถามเจ้าของกระชังให้ ตอนนี้เราเดินอยู่บนสะพานนะคะสะพาน เขาเรียกว่าโป๊ะ โป๊ะโป๊ะโป๊ะเนี่ยดูปลาจรวดนะคนไม่รู้ว่าปลาอะไรนะแต่ว่า เรียกปลาจรวดตั้งแต่เด็กนะ เห็นไหม ปลาจรวด เพราะเหมือนจรวด นี่ดูสะพานดูสะพาน โยกเยกเอ๋ย ก็ตอนนี้เราก็รอเรือนะรอเรือที่กระชังมารับ หรือว่าเรือมารับแล้ว หรือว่าเรือยังไม่มา ตอนนี้เราก็ มายืนรอเรืออยู่นะคะก็อยู่ที่หน้าท่านะคะก็ตอนนี้ก็รอเรือมารับไปที่กระชังนะคะก็อยากจะบอกมากเลยนะคะว่า อากาศนะอากาศตอนนี้แบบ ถามว่าร้อนไหม ไม่เลยนะคะไม่มากมากถามว่ากลัวดำไหมก็ไม่กลัวเหมือนกันนะคะเพราะดำอยู่แล้ว <laughs> ผู้ชม ตอนนี้ เรือก็จะ กำลังจะมาแล้วนะคะนี่ไง แมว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  ยังไม่ใช่เหรอท่านผู้ชมน่าจะเป็นลำนี้นะลำนี้เนี่ย ลำนี้ ไม่ใช่ลำนั้นนะ นู่นนี่เรือมารับเราแล้วออกมาจากกระชังเลย นี่ บังหนีดนะกระชังบังหนีด ชมตอนนี้เรือก็มารับเราแล้วนะคะนี่ บังหนีดกระชังปลา Koh Yao Noi นะคะ เดี๋ยวเราจะไปกระชัง กันนะคะลงเรือ นะคะท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ ขึ้นเรือแล้วนะคะลงนะไม่ใช่ขึ้นเนี่ยลงเรือแล้วนะคะก็เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะไปที่หาดแหลมทรายนะคะ หาดแหลมทรายจังหวัดพังงานั่นแหละ หาดแหลมทราย เกาะยาวใหญ่นะคะตอนนี้เราอยู่เกาะยาวน้อยกำลังจะไป หาดที่เกาะยาวใหญ่นะคะก็เดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชม ดูบรรยากาศรอบๆนะคะแล้วก็หลังจากนี้เดี๋ยวเราจะไปกระชังกันนะ ตอนนี้นะท่านผู้ชมตอนนี้ก็จะมี เรือจอดอยู่นะเรือจอด ก็ กำลังเล่นอยู่นะ เรือกำลังเล่นอยู่นะ นี่ ใกล้ๆฮะก็ยังไม่ได้กลางใบเนาะ ก็เป็นลำเล็กนะไม่ใช่ลำใหญ่ นี่ เราลงเรือยังไงนะไม่ให้เปียกถ้าเราลงบันไดมันก็จะเปียกแต่เราจะมีวิธีฮะ
หันหลังลง
เอาละท่านผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่บนหาดแล้วนะคะก็ตรงนี้ก็จะมีนักแสดงนะคะจากภาพยนตร์ The Fast นะคะก็มาแสดง ที่นี่เหมือนกันนะคะก็นี่บรรยากาศรอบๆคือ มันก็ร้อนนะแต่ว่ามันก็ยังดีที่ว่ามี ต้นไม้มีต้นมะพร้าว โอเค เดี๋ยวเราก็มาดู รอบๆชมวิวกันนะคะ มีลูกมะม่วงหิมพานต์ด้วยนะคะ หรือว่าลูกยาร่วง ลูกหัวครกนะ ก็ชมเนี่ย นะท่านผู้ชมยอดมันก็มีนะ เนี่ยเขาจะกินกับขนมจีนนะคะจะอร่อยมากเลย ก็ ก็กับจิ้มกับ น้ำจิ้มนะก็ น้ำชุบ อร่อย อันนี้กินแล้วเขาบอกว่า มีอนุมูลอิสระนะเยอะ ทำให้สาวสวยขึ้นนะแต่ไม่ค่อยกินได้ นี่เรือ นี่ครับท่านผู้ชมเรือจอดที่ผ่านเราไปเมื่อกี้นะตอนนี้ก็ไปกลางใบอยู่ตรงนู้นนะคะ ชมตอนนี้เราก็มาถึงที่กระชังปลานะคะเดี๋ยวก็จะลงไปดูนะคะว่ามี ปลาอะไรบ้างแล้วก็ดูรอบๆกระชังกันนะคะ เอาละครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราก็ ให้บังว่าชื่อ
บังฟิก
บังฟิกนะให้บังฟิกแนะนำกันนะคะว่า มีปลาอะไรบ้างนะคะแล้วก็กระชังนี้ตั้งอยู่ที่ไหน นะ
ครับ ก็สำหรับในส่วนของกระชังที่นี่ครับคือจะอยู่ที่ Koh Yao Noi ตั้งอยู่บริเวณหัวแหลมไทร นะครับเป็นชุมชน ชาวประมงชาวบ้านที่ว่าเลี้ยง นะครับ สัตว์เศรษฐกิจเลี้ยงเพื่อขายนะครับสำหรับในส่วนของกระชังที่นี่จะเป็นส่วนของ ชื่อของเขาจะเป็นชอกระชังบ้านมังกรฟาร์มเป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับนักท่องเที่ยวที่มาชมที่นี่ที่มาชมกระชังคือจะมาเที่ยวให้อาหารชม ได้รับรู้ประสบการณ์โดยตรงในการที่ว่าสัมผัสสัตว์น้ำนานาชนิดใกล้ชิดอย่างนี้ครับ ในส่วนนี้ครับในส่วนกระชังเราจะเลี้ยงเป็นปลาสัตว์เศรษฐกิจเลี้ยงเพื่อขายเป็นกระพงขาวปลาเก๋ากุ้งมังกรนอกเหนือจากสัตว์เศรษฐกิจเขาจะเลี้ยงในส่วนกับในส่วนของสัตว์สวยงามที่ติดอวนติดรอบชาวบ้านบ่อแรกจะเป็นในส่วนของปลาช่อนทะเล
นะคะนี่คือปลาช่อนทะเลนะ
ช่อนทะเล นะครับ
โอ้โห
ช่อนทะเลตามธรรมชาติก็ติดตามฉลามวาฬแต่ไม่ใช่หอยฉลามหอยฉลามก็จะมีกระดานอยู่ด้านบนสำหรับทำความสะอาดดูดเลือดหอยฉลามจะเป็นตัวปรสิต นะครับสังเกตจะมีปลาเล็กปลาน้อยก็จะเข้ามาจะมีหมึกอยู่หนึ่งตัวอันนี้ตามธรรมชาตินะครับอันนี้คือ
อ๋อ
ธรรมชาติหมดเลยนะครับก็จะเข้ามาเองหลบอาศัยส่วนหนึ่งก็จะอนุบาลตัวเองครับส่วนหนึ่งเราก็ช่วยในส่วนอนุบาลปลาไว้อ่อนจะมีปลาเล็กปลาน้อยก็จะเข้ามา
อืม
แต่ในส่วนนี้ช่อนทะเลนี้เราก็เลี้ยง ในการขยายพันธุ์ นะครับ
อืม
ส่วนนี้ก็เป็นในส่วนปลากระพงใบไม้หรือกระพงดำนะครับ
อ๋อ โอ้
ต่อมาฝั่งนี้เป็นในส่วนกระพงขาว นี่
โอ้ย
จะเป็นปลากระพงขาวเลี้ยงเพื่อขาย เป็นสัตว์เศรษฐกิจของที่นี่เลี้ยงเพื่อขายครับนี่
อืม
กระพงขาวเลี้ยงขายแต่ถ้า
มันประมาณตัวกี่กิโลอะ
อันนี้ประมาณ 7-8 กิโลครับ แต่เราก็จะมีไซส์ขนาดตามความต้องการของตลาดเลี้ยงเพื่อขายประมาณ8 ขีดถึง1 กิโลประมาณนี้นี่
อื
นะครับ กระพงขาว
ม
ต่อมาบ่อนี้เป็นปลาเก๋า
อันนี้ปลาเก๋าอะ
นี่ครับ อันนี้เป็นปลาเก๋าครับ
โอ้ ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
อันนี้แบบ อย่างแรกเราจะมีไซส์ขายตาม ขนาดตามความต้องการของตลาด ประมาณ8 ขีดถึง1 กิโลเลี้ยงเพื่อขายนะครับ
อ๋อ
นี่
อันนี้
เป็นปลาเก๋า
อันนี้กี่กิโลอ่ะ
อันนี้ประมาณ 7-8 กิโลได้ครับแต่นี่เกินความต้องการของตลาดหมดเลยแต่เราส่วนหนึ่งครับเราจะช่วยในส่วนการ ผสมพันธุ์วางไข่หวังว่าในการเลี้ยงของเราเนี่ย ความลึกของเราเหมาะสมแก่การผสมพันธุ์วางไข่ของเขาเราก็ช่วยเพิ่มจำนวนของเขาในการที่ว่าขยายพันธุ์ในส่วนของบ่อในแต่ละบ่อ เพราะเราก็แยกจำพวกกันไป
อ๋อค่ะ
ส่วนบ่อนี้ครับเป็นประเภทปลาสวยงามซึ่งปลาสวยงามเราจะมีอยู่4บ่อ
อืม
นะครับหนังนี้ได้ ปลาสวยงามจะมีอยู่4บ่อปลาสวยงามพวกนี้ในแต่ละบ่อก็จะแตกต่างกันไปนะครับซึ่งปลาสวยงามพวกนี้เขาจะ ติดอวนติดรอบชาวบ้านมาลักษณะที่ว่าเป็นบาดแผลตามตัวเนื่องจากโดนเอ็นรัดที่ทำให้เขามีบาดแผล และก็ชาวบ้านบางส่วนก็เอานำมา ให้เราเพื่อที่ว่าอนุบาลครับเมื่อถึงระยะหนึ่งก็เกิดการผสมพันธุ์วางไข่เราก็ช่วยเพิ่มจำนวนเขาตามธรรมชาติอีกช่วงรูปแบบหนึ่งส่วนหนึ่งครับเขาจะเข้ามาเองตามรูตะข่ายตั้งแต่ตัวเล็กๆเลยเขาจะเข้ามากินอาหารที่ลงเหลือจากกุ้งมังกรในแต่ละบ่อแล้วก็มารวมๆกันเป็นปลาสวยงามซึ่งในที่นี้เราจะไม่กินไม่ขายเลี้ยงอนุรักษ์กับเพิ่มจำนวนเขาตามธรรมชาตินะครับเราสามารถให้กับมือได้
อ๋อ
นี่
อันนี้คือปลาอะไรนะตัวลายลายอะ
หางสีเหลือง
ปลาหางเหลือง
ปลาสีเหลืองเป็นปลาโนรีครีบยาว จุดขาวจะเป็นสลิดหินเนี่ยจุดขาวสังเกตสีแดงจะเป็นปลากระรอกแดง นะครับ ให้ได้ถ่ายรูปได้ อันนี้ก็ให้กับมือได้ ปลากระบอกนี้ไม่ได้ว่าติดอวนติดรอบมานะครับอันนี้ก็ติด เขาจะเข้ามาเอง ตามรูตะข่ายตั้งแต่ตัวเล็กๆกับสังเกตได้ตรงนี้เขาจะเข้ามากินอาหารที่หลงเหลือกุ้งมังกรในแต่ละบ่อแล้วก็มารวมๆกันก็เป็นปลากระบอกที่เรากินกัน ต้มส้มปลากระบอก ให้กับมือได้เหมือนกันอันนี้ได้ นี้เลยสัมผัสได้ครับอันนี้ใกล้ชิดกับปลาได้เลยครับไม่มีอันตราย นะครับ นี้ เอาไว้นะ ปัดจับได้ นี่ อันนี้พอได้เลย
อันนี้เรียกปลาอะไรนะ
หูช้างหรือค้างคาว
อืม
เขาสามารถเปลี่ยนสีเป็นสีขาวจะมีอยู่หนึ่งตัวเขาจะเปลี่ยนสีเพื่อที่จะดึงดูดเพศตรงข้าม
อ๋อ
ตัวนี้หูช้างนี่ได้เลย กู้ ตามมา
เดี๋ยวจะมาป้นปลานกแก้วกันนะ อืม
ไข่ของปลาฉลาม
ไข่ปลาฉลาม
ฮะ
ฉลามหนูฉลามกบฉลามทรายฉลามเสือดาวฉลามที่คล้ายลักษณะปลาซ็อกเกอร์ จะออกลูกเป็นแคปซูลอย่างที่เห็น
อันนี้คืออะไรเนี่ย
ไข่แดง จากนั้นใช้ระยะเวลาประมาณ20วันถึง1เดือน
อืม
ก็จะมีตัวเล็กๆออกมา เป็นตัวของเขานี่คือลูก จับได้ข้างๆแล้วก็ย้อนแสง อาจจะดูจังหวะ
อ่า
ผลพลอยได้จะติดอวนปูม้ามา ติดอวนปูม้าของชาวบ้าน ซึ่งเอามาเพื่อให้จับในที่นี้คือเอามาเพื่อจะสำหรับในการที่ว่าศึกษาชมสัมผัสจากนั้นเราก็ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติเนี่ย จับได้สัมผัสได้จับดูใกล้ๆอย่างนี้ได้ ลองดู ปูเสฉวนยักษ์จุดขาวถือว่า
อย่าถ่ายรูปให้หน่อย อย่าถ่ายเป็นรูปให้หน่อย
ให้ทาย
ตัวผู้ตัว
<laughs> ใช่ไหม ไม่ใช่
เอา
ตัวเมียมีจู อันนี้คือตัวเมียนะ
เอา
ตัวเมียจะมีจูตัวผู้มีจิ๋ม สลับใช่งง <laughs> ตัวเมียนี่คือตัวเมียตัวเมียจะมีจูตัวเมียเนี่ยที่ออกมาเป็นแคปซูล เนี่ยแต่ถ้าเป็นตัวผู้จะไม่มีตรงนี้จะ
อืม
หักอันนี้ออก
อืมอุ้ย
แต่ตัวผู้จะหายาก แต่นี่คือให้เป็นพ่อพันธุ์จะเป็นการผลพอได้ติดอวนชาวบ้านมา เนี่ย
โอ้สวย
เรามาเพื่อที่ว่า
อื
สำหรับปลาดาวเนี่ยเรามาแค่วันต่อวันไม่ได้เอามาเลี้ยงเขาโดยถาวร
ม อืม
ในที่นี้เอามาเลี้ยงเขาโดยถาวรเอามาแค่วันต่อวันครับถ้าว่าเราเลี้ยงเขาโดยถาวรคือเขาจะตาย ถ้าได้มาติดอวนปูม้ามาชาวบ้านก็นำมาให้ นะครับเราก็มาแค่วันสองวันจากนั้นเราก็ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้คือเขาอยู่ยากกินยาก สลับสับเปลี่ยนกันไปไม่ได้เอามา ถาวรนะครับตอนนี้สัมผัสได้เขาสามารถอยู่ด้านบนได้นานให้ผิวชื้นเปียกตลอดเวลาโดยที่ว่า เขาจะมีจุดรูเข็มอยู่คล้ายๆรูเข็มเลยครับสามารถสูบน้ำเข้าออกไปหล่อเลี้ยงส่วนต่างๆของเขานะครับเขาสามารถสูบน้ำเข้าไม่มีน้ำไม่สามารถเคลื่อนที่หรือกินได้
เจ็บไหม
ถ้าเขาอยู่ในน้ำเขาใช้ความสมดุลของเขาเพื่อที่ว่าประคองให้เขาอยู่บนพื้นผิวได้ นะครับ จับได้สัมผัสได้แบมือ
นี่ปลาปักกระเป้าสี่เหลี่ยม
นี่ ปักเป้าก็จะมีหลายรูปแบบจะเป็นสี่เหลี่ยมอันนี้จะนี้ยังไม่พอครับสี่เหลี่ยมมีเขาไม่มีเขาสีที่แตกต่าง จับได้ไปมือได้ จับอันนี้เอามา อันนี้ปล่อย
อืม โอ้โอ้ แบบนี้มันไม่อันตราย
ไม่อันตรายไม่มีพิษอันนี้แก้ ผลพอได้คือติดอวนติดรอบมาเท่านั้นเอง จะเป็นสัตว์เศรษฐกิจ ที่นิยมมาเป็นอันดับหนึ่ง จะเป็นกุ้งมังกรเจ็ดสีบ้านเราจะมีอยู่6ชนิดเจ็ดสีโครนเขียวแดงกับคิงคองแต่ในที่นี้จะเป็น กุ้งมังกรเจ็ดสีนำเข้าต่างประเทศจากประเทศเคนยาประมาณ 80%
อืม
20% มีตามบ้านเราแต่หาได้ยากมาก ซึ่งเราไม่สามารถเพาะพันธุ์ขยายพันธุ์ได้ส่วนใหญ่จะนำเข้าหมดเลยโดยที่ว่าที่นำเข้าจะเป็นที่นิยมมากที่สุดจะเป็นกุ้งมังกรชนิดนี้ ในส่วนของรสชาติซาซิมิอร่อยแค่นี้ กินกัน มาแล้ว
กุ้งมังกรเจ็ดสีนะ
เนี่ย อันนี้ได้หรือได้หรือ
โอ้
เนี่ย
อันนี้ตัวนี้อยู่ประมาณราคาเท่าไหร่
ประมาณอยู่ที่ประมาณ 1,500 กิโลละ 3,000 เนี่ย จับได้
อืม ใช่แล้วใช่ไหม
ระยะแรกในส่วนของปูม้าครับก่อนที่ว่าเขาจะสลัดไข่ออกให้เป็นท้องเปล่าที่เราเคยเห็นครับระยะแรกจะเป็นลักษณะอย่างนี้
สีนี้
สีนี้สีส้มสีเหลือง
อืม
จากนั้นครับค่อยๆเปลี่ยนสภาพมาเป็นสีทองสีน้ำตาลสีดำ สีดำนี่คือท้องแก่พร้อมที่จะเขี่ยไข่ออก
อ๋อ
อ๋อ
ในรูปแบบนี้ครับหนึ่งตัวของปูม้าตัวเมียของเขามีไข่ของเขาประมาณ140,000 ถึง 1 ล้านฟองต่อหนึ่งตัว ครับแต่ใน1 ล้านเนี่ยถ้าเรา มองในส่วนของตามธรรมชาติเนี่ยอัตราการรอดของเขาจะน้อยมากเพราะว่าโดนกินเหลือแค่ประมาณ 500,000 เมื่อเขาสลัดไข่ออกเฉลี่ยแล้วนะครับ 0.1% พันตัวเราแค่ตัวเดียวในส่วนนี้ นะครับก็เลยมีเนี่ยในส่วนของธนาคารปูม้าในของหน่วยงานสนับสนุนอุปกรณ์เพื่อให้เพิ่มอัตราการรอดของเขามากขึ้น
นานไหมอะกว่าจะสี
จากสีนี้มาเป็นสีนี้ประมาณ 7-9 วัน จากการที่ว่าเราสังเกตระยะนะครับ
งั้นเวลาที่ไปกินตามร้านอาหารส่วนใหญ่ก็เคยเจอ
7-9 วัน อย่างนี้ครับอันนี้จะท้องแก่นะครับ
เงี้ย อืม
อันนี้
จริงๆก็คือไม่ควร
ไม่ควรกิน
จะจับไม่ควร
ไม่ควรกิน นี่ครับจากนี้ มันมาจากในนี้มันมาอยู่ในนี้
อืม
มันอยู่ข้างนอก
อ๋อเข้าใจแล้ว
มันปูคือไข่ของเขาในระยะตั้งต้น
เออ
นั่นเอง ไม่รู้แต่คือมันปูเนี่ยกินได้ คือเราไม่รู้เทียว่ามันเป็นลักษณะนี้แต่คือลักษณะนี้คือเราเห็นอยู่แล้ว เป็นลักษณะที่ว่าพร้อมที่จะใกล้คลอดอยู่แล้ว คือเราห้ามกินไข่นอกกระดองดีกว่า เป็นมติครม.ด้วยนะครับ เนี่ยเป็นผิดกฎหมายใช่ครับห้ามกินไข่นอกกระดองในส่วนนี้
อ๋อห้ามกินไข่เหรอ
ครับแต่ถ้าในรูปแบบนี้เมื่อเขาสลัดไข่ไปปั๊บเนี่ย เป็นเล็กๆอย่างนี้
ค่ะ
นี่คือไข่ของเขาในระยะเขาเรียกว่าระยะโซเอีย นะครับ จากนั้นเราก็ ฟักไว้ประมาณ 1-2 คืน จากแพลงก์ต้นอยู่ในระยะโซเอียที่ว่าเป็นลักษณะที่ว่าคล้ายๆลูกน้ำ จากนั้นเราก็ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
อ๋อเป็นเราอะ
เดี๋ยวดูปลาลูกแก้วไม่มีปลาชนิดนี้เราไม่สามารถที่จะสร้างบ้านได้ นะครับฝั่งนี้ก็เป็น ม้าน้ำ เกือบเมตรนะครับ
นี่อันนั้นอะปลาอะไรอะ
อันนี้เป็นปักเป้าเหมือนกันแต่พองของเขาจะพองมีน้ำ <laughs> พี่อย่าตกใจเลยชี้นิ้วพี่เรือ <laughs> งับนะครับ อันตราย
งาบเลยใช่ป่ะ
ใช่ครับ
เออ ว้าว
มันจะโฉกถ้าอยู่ในน้ำคือเขาจะสกูบ้าน้ำลึกๆนะครับเข้าใกล้เขารบกวนเขาเคยมีเคสที่ว่านิ้วขาด
โอ้
นี่เลย ไหลมอเร่จะเป็นไหลกินเนื้อ
แต่มันมีหลายสี
มีหลายสีครับแต่ชนิดนี้จะหายาก ตอนกลางคืน กลางวันเราจะมองไม่เห็นเลย
Can we cut it closer now? Like cats do now, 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 now. Where your heart out of my.